Mod E หรือว่าสมุดเล่มเขียวนี้เนี่ยจะเอาไปแลกสกิลไหนดีนะครับ Mod E มันคืออะไรอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ผู้เล่นใหม่เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีสกิลตอน basic class ถูกไหมที่ว่ามันจะเหมือนกันในทุกคลาสนะครับซึ่งตัว Mod E เนี่ยเวลาเราเอาสมุดตัวนี้ไปแลกที่ เอ็น พี ซี Camilla ตัวนี้แล้วนะครับมันจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่เจ้าตัวสกิลตัวนี้เข้าไปในช่องของตัวละครนะฮะสกิล basic class ที่มันเหมือนกันในแต่ละคลาสเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนนะครับแล้วก็ถูกอัปเกรดขึ้นมานั่นเองวิธีการแลก Mod E นะครับพอเราได้สมุดมาจากการ drop หรือว่าไปซื้อจากบอร์ดมาอะไรอย่างนี้เนี่ยหรือแม้ก็มีกิจกรรมแจกนะฮะตอนนี้ก็มีแจกอยู่พอเราได้มาปุ๊บนะครับให้มาที่ เอ็น พี ซี Camilla นะครับแล้วก็ให้ไปเลือกที่ผลิตนะครับ แล้วไปที่ตรงนี้นะฮะเปลี่ยนหน้าไปที่สามหรือว่าสี่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตัวละครสายไหนนะครับอย่างผมเป็น โอไมนะครับแอดสายที่สี่ก่อนเนี่ยมีสองสกิลนะครับถ้าเกิดว่าเราแลกของตัวอื่นมานะครับมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างอันนี้เนาะเป็นของสายสองนะครับอ่าซึ่งผมมีอยู่นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเล่นเป็น Dominator นะครับถึงใส่ไปปุ๊บมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่ใช่สายสองนะครับแลกให้ตรงสายด้วยนะฮะอย่าแลกผิดเด็ดขาดเพราะว่ามันหาแลกใหม่ยากคือมันต้องไปแลกกับผู้เล่นคนอื่นหรือว่าเอาไปขายลงบอร์ดเพื่อมาซื้อใหม่อะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นนะฮะทีนี้เราควรจะแลกสกิลไหนก่อนดีนะครับคำตอบก็คือแลกสามร้อย mana มาก่อนนะครับเพราะว่าเป็นสกิลที่ทำ damage ได้ดีนะครับสำหรับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ก็คือแลกสามร้อย mana มานะครับแต่จะมีตัวละครบางตัวนะครับก็อาจจะไปแลกหนึ่งร้อยห้าสิบมาก่อนก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกตัวละครที่ใช้สกิลหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ mana หรือว่าสองร้อย mana เป็นหลักก็อาจจะเอาตรงนั้นมาช่วยก็ได้นะฮะแต่แนะนำว่าแลกสามร้อยไปเลยดีกว่านะครับ damage มันเห็นชัดกว่านะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างสกิล basic class ของแอดนะครับก็คือ Particle Accelerator นะครับอ่ะถ้าเกิดว่าผมกดใช้เนาะ โป่งอ่ะใช้ประมาณสามทีนะฮะ อ่ะ damage จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับแต่ถ้าเกิดทำการใส่ตัว mod เข้าไปแล้วนะครับ หนึ่ง สองเนี่ยใช้สองทีก็แรงกว่าแล้วเห็นไหมฮะก็ในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์อ่ะมันสูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใส่ควบคู่ไปกับตัว mod ที่อัปเกรดสกิลขึ้นไปเนี่ยมันก็ทำให้แรงขึ้นมาอีกนะฮะแต่ในส่วนของหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันใส่แล้วไม่แรงเหรอก็ก็แรงครับแต่ว่าอย่างว่า damage มันก็ไม่ได้เท่ากับตัวสามร้อย mana นะครับอ่ะอันนี้ Void Breaker นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ mana ใช้สามทีไปเลยจะอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบห้านะแต่ถ้าเกิดใส่ mod เข้าไปแล้วหนึ่ง สอง สาม ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า damage เนี่ยในส่วนของสามร้อย mana มันกินขาดอยู่แล้วนะครับมากกว่าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ mana นี่ขนาดว่าผมใส่แหวนเพิ่ม damage สกิลสองร้อย mana เนี่ยเห็นปะสามร้อย mana ยังแรงกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็แลกไปที่สามร้อย mana เป็นหลักดีกว่าทีนี้เจ้า Mod E เนี่ยหาได้จากไหนนะครับให้ไปที่เมืองสิบเจ็ดเลยครับแล้วก็ฟาร์มได้หมดทุกดันเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามในเมืองนี้หรือว่าหลังจากเมืองสิบเจ็ดก็มีหมดเลยนะครับ ยกเว้นดัน raid นะฮะนี่เห็นปะก็มีทุกดันนะครับแต่ว่าผมลงมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน drop rate ก็ ก็เยอะนะผมว่าผมของผมก็เยอะนะมันยังไม่ได้สักเล่มเลย <laughs> นะครับมาแต่เล่มแรก แนะนำว่าให้ไปซื้อในบอร์ดเอาดีกว่านะครับแต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ เนี่ย สามร้อยเก้าสิบ เอ็ม ซึ่ง สามร้อยเก้าสิบ เอ็ม นี่ถ้าไปลงดันรับก็น่าจะประมาณสองสัปดาห์โอ้ก็เดือนหนึ่งเหมือนกันนะกว่าจะเก็บครบ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าก็มาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าพร้อมคืนนี้ โอ้ยสุมินาไซราตรีสวัสดิ์ครับ